สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็ ช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบ ช่วงนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ เป็นที่ ยี่สิบแปดพฤษภานะครับฝนก็ตก ตลอดนะครับ ช่วงนี้ตกเกือบทุกวันเลยนะครับ ที่อื่นตกหรือเปล่าครับ แต่ที่ นางรองบุรีรัมย์ตกเกือบทุกวันเลยนะครับเนี่ยครับ ก็มาดูไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับ ตัวนี้เป็นเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับสองเดือนนะครับ ก็เกือบจะได้ขายแล้วนะครับ ก็เลยมาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับเนี่ยครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในป่าเนี่ยครับ นะครับ เลี้ยงในป่าผักหวานนะครับ ก็เป็นเลี้ยงชุดนี้เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ก็ว่าจะ จับไปขายสักนิดสักหน่อยนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ให้อาหารไก่นะครับ นี่ครับไก่ก็ ใหญ่ๆโตๆสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ในสวนผักหวานนะครับ ก็ตรงนี้จะเดี๋ยวกำลังจะเอาอ่าพวกผลไม้เข้ามาแซมนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็ ให้ปลายข้าวนะครับปลายข้าวครึ่งกิโลนะครับ ต่อวันนะครับครึ่งกิโลก็ห้าบาทนะครับ <laughs> ไก่ครึ่งกิโลเอ่อตัวทีครับเอ่อเป็นปลายข้าวครึ่งกิโลนะครับห้าบาทนะครับ ก็ผมซื้อมาโลละสิบบาทนะครับ ซื้อจากโรงสีหมู่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็มาให้ไก่กินเป็นเสริมนะครับ เพราะว่าอาหารประหยัดต้นทุนก็เป็นพวกกากมะพร้าวพวกลำแล้วก็เศษอาหารจากร้านชาบูนะครับ นี่ครับ ไก่สองเดือนนะครับ เคยอัปเดตไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เลี้ยงเลี้ยงในสวนผักหวานนี่แหละครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักก็ น่าจะขึ้นมาสักแปดขีดถึงโลได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ราคาไก่ก็ยังไม่ดีนะครับ หน้าฝนด้วย นะครับ ใครที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดติดตาม ของช่อง จักรกินเที่ยวทำเกษตรได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ ทำมาอัปเดตกันนะครับ ไก่ เอ่อ ตอนนี้เข้าป่าหมดแล้วครับ ก็กินเสร็จแล้วก็เข้าป่า แต่เหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ยังพอได้เห็นนะครับ ก็มา ถ่ายทำกันให้ดูนะครับ เลี้ยงไก่แบบ ปล่อยแบบธรรมชาติมันก็ โตได้นะครับนี่ครับไม่ไม่ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารไม่ได้เลี้ยงอะไรเยอะนะครับ ปล่อยแบบธรรมชาติเลย นี่ครับ เลี้ยงในสวนผักหวานนะครับ ก็กำลังรกๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกมาก็ พวกวัชพืชขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นู่นนู่นเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ นู่นก็เป็นอีกชุดหนึ่ง แล้วจะจับขายหมดแหละครับ พวกชุดชุดทางนี้จับขายเพราะว่ามามากวนเอ่อเข้ามากวนบ่อหนูผมนะครับ ก็เลยข้างนอกจะ แต่จับขาย ชุดนี้เป็นไก่ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน นะครับ จับขายแล้วก็จะเน้นในการเพาะพันธุ์ไก่ชนนะครับ เป็นอ่าพม่า ของ สอมีสุวรรณนะครับแล้วก็จะเป็นป่าก้อยของสามเอียวนะครับ เป็นเลือดร้อยเลยนะครับอ่า ใช้จากสองสองฟาร์มนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า เคยผสมมาแล้วก็ได้ผลดีนะครับ ผสมง่ายแล้วก็ เชิง เตะเชิงชนก็ดีนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง วันนะครับที่มาถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็โควิดโอ้โหระบาดหนักทุกวันเลยนะครับเป็นห่วงกันจริงๆเลยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นะครับก็นี่นะครับ ก็หาวิธีการนำเสนอนะครับ การทำเกษตรนะครับง่ายๆของสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนี่แหละครับ ก็ถ่ายทำกันในบ้านเนี่ยครับแบบใกล้ๆง่ายๆเนี่ยครับ ไม่ต้องไปข้างนอกเพราะว่าเสี่ยงติดชงติดเชื้อมา ก็ไม่คุ้มนะครับก็ ออกข่าวก็ติดเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับนี่ครับ ตอนเช้าก็เช้าเดียวจบเลยนะครับอ่าตอนนี้ประมาณสัก ช่วงประมาณสักสิบโมงนะครับสิบโมง แล้วผมก็จะออกไปทำงานขายของอยู่ที่อีกบ้านหลังนึงนะครับอีกบ้านหลังนึงก็ จะ ให้อาหารตรงนี้มื้อเดียวจบเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นไก่พื้นบ้านนะครับชุดนี้ไก่พื้นบ้านทั้งหมดเน้นโครงสร้างของพ่อแม่ใหญ่ๆนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นอ่าแบบ ที่ว่าจะขายง่ายๆน่าจะเป็น แข้งสีเหลืองๆนะครับอ่ามันจะเวลา เวลาชำแหละออกมาแล้วไก่จะสวยนะครับ นี่ครับก็พอได้อยู่นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับไก่ก็ อีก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 ทางฝั่งหนึ่งเขาหลบนะครับทางนั้นตื่นมากเลยครับแต่ทางนี้เขาไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็เลี้ยงแบบธรรมชาติตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่ฟักตามป่าตามอะไรเนี่ยครับตามใต้ถุนบ้านตามอะไรก็ ปล่อยมาจนถึงทุกวันนี้ก็สองเดือนกว่านะครับก็น้ำหนักดูดิครับนี่ครับ ก็รุ่นๆก็น่าจะโอเคได้อยู่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ รุ่นๆได้อยู่นะครับนี่ครับ ก็จะขายนะครับเพราะว่า จะลดปริมาณลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำเป็นไก่ชน ไก่ชนก็จะทำเป็นทางฝั่งทางนู้นนะครับเป็นคอกทางฝั่งทางนู้นนะครับเนี่ยครับ เพราะว่า เพราะว่าจะจะเน้น ทำคอกผสมใหม่นะครับ จะ เพราะว่าตะข่ายเก่ามันมันมันผุนะครับมันผุ ก็เลยจะทำใหม่และทีนี้ก็ จะเอาไก่ชน ฝากไว้กับ พม่ามาผสมนะครับผสมเพื่อ เพื่อแบ่งปันกันนะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าไก่มีไหมก็โอ้ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เราจะเริ่มทำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำนี่หน้าฝนนี่แหละครับหน้าฝนก็ ถามว่าดูแลไก่ยากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในในคอกผสมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าตัวโลตัวโลตอนนี้โอ้โหราคาไก่ก็ตกนะครับแล้วก็การตลาดก็ยากนะครับ หลายคนถามเข้ามานะครับว่าเออซื้อขายไก่ไหมช่วงนี้ก็ยังนะครับยังนะครับ เพราะว่าหลังจากโควิดไปก็คงจะดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ มันเป็นตัวป่วนเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ ของผมเน้นทางสายเกษตรนะครับก็เราพูดในในเกี่ยวกับเกษตรกันดีกว่าเนาะเพราะว่าทั้งวงการหนูแล้วก็วงการไก่ก็ราคาก็ ถามว่าราคาไก่ก็ไม่ได้สูงนะครับตอนนี้แต่ คือตลาดไปยากนะครับมา ทางฝั่งชายแดนเขาก็ปิดนะครับแล้วก็เรื่องการเดิน ทางข้ามจังหวัดก็ยากนิดนึงนะครับไปไหนมาไหนก็ยากนะครับ ก็มาอยู่กันอย่างนี้นะครับเลี้ยงอ่าประคับประคองกันไปก่อนนะครับเนี่ยครับ ถ้าขายได้ในหมู่บ้านก็ขายนะครับหรือจับไปเป็นอาหารทำ อาหารไว้ต้มไว้ผัดไว้อะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นถ่าย ภาพนิ่งๆเบาๆนะครับให้ดูกันนะครับนะครับไก่กินนะครับ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับของคนเลี้ยงไก่มาดูกันเพื่อความเพลินๆคลายเครียดนะครับไม่ได้ไปไหนก็ดูดู ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรได้นะครับมีการอนุบาลลูกไก่มีการเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ หนูก็ ออกมาเยอะแล้วนะครับสองเดือนก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ตลาดหนูกำลังมาดีเดี๋ยวผมไปที่ไหนเดี๋ยวผมจะอัปเดตเกี่ยวกับหนูนะครับมาให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นการทำคลิปแบบ แบบเหมือน เหมือนเหมือนเป็นเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับเล่าเรื่องราวนะครับ ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือเขามีปัญหาอะไร หลายๆอย่างนะครับก็จะเอามาถ่ายทำให้ดูนะครับเพราะว่าของผมเน้นนะครับเน้นก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีหลักการนะครับแล้วก็ คือจะถูกหรือผิดผมก็ถ่ายทำนะครับผมไม่แบบว่าเฮ้ยเอาแต่ตัวดีๆมาลงอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับก็ไก่ที่เลี้ยงก็อย่างนี้แหละครับ ดูจากสภาพก็เลี้ยงแบบธรรมชาติถามว่ามันอ้วนสมบูรณ์ไหมมันก็โอเคนะครับแต่ไม่ถึงกับว่า เอ่อ อ้วนจน แบบ เหมือนการเลี้ยงหัวอาหารนะครับเอ่อเลี้ยงหัวอาหารเพราะว่า คนซื้อไก่เขาก็จะรู้นะครับว่าเลี้ยงหัวอาหารมาไหมเขาเขาเขาจะ เขาจะไม่รับนะครับ ถามว่ารับไหมเขาก็รับนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับเป็นราคาไหนนะครับเพราะว่าเขาอยากได้ไก่ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ การซื้อไก่บ้านนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับแต่เลี้ยงยังไงก็ได้ให้มันเหมือนธรรมชาติมากที่สุดนะครับจะเสริมจะแซมอาหาร ก็ช่างนะครับแต่ว่าให้มันดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับเขาจับกล้ามเนื้อเขารู้เลยนะครับว่าไก่ที่เลี้ยงมาแบบขัง หัวอาหารให้กินหญ้าขนมันสมบูรณ์ก็จริงอยู่นะครับแต่เขาเขาเขาจับดูเขารู้นะครับ ดูดูจากลักษณะขนรู้จากลักษณะหลังกล้ามเนื้อเขารู้นะครับ ผมไปขายมานี่โอ้โหจับบีบจับนวดอือหือ ผมก็เลยอ๋อเข้าใจละทีนี้คือการเลี้ยงไก่แบบเนี้ย ที่ว่าได้ราคาที่ว่าฝั่งเขมรเขากินกันนะครับเพราะว่า เขาจะกินไก่แบบนี้แต่ช่วงนี้ตลาดเบาๆลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาถ่ายทำให้ดูนะครับก็เป็นการเลี้ยงไก่นะครับสองเดือนนะครับ แบบปล่อยแบบธรรมชาติก็โตได้นะครับอาหารก็อย่างที่บอกไปนะครับลำ กากมะพร้าวแล้วก็เศษอาหารจากร้านชาบูแล้วก็เสริมด้วยปลายข้าวนะครับโลละสิบบาทเองครับซื้อตามโรงสีหมู่บ้านนะครับหาซื้อเอานะครับ โลละสิบบาทหรือใครซื้อได้ถูกกว่านั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้ของถูกนะครับผมก็เน้นแต่ของถูกๆมาแล้วครับ อ่า ปลายข้าวโลละสิบบาทเนี่ย ผมให้กินทั้งหมดเนี่ยครึ่งโลไก่ประมาณสัก ถ้าเท่าที่ดูก็ประมาณสักสิบยี่สิบทางฝั่งนู้นอีกสิบก็ประมาณสักสามสิบตัวนะครับผมให้กินเนี่ยครับ ครึ่งโลนะครับจบเลยนะครับม้วนเดียวจบแล้วก็ กากมะพร้าวก็โลละสองบาทนะครับถามซื้อตามร้าน กะทินะครับ ก็แค่นี้นะครับไก่ก็โอเคแล้วนะครับที่เหลือเขาก็ไปเข้าป่ากินหญ้ากิน แมงกินอ่าพวก อะไรแหละพวกสัตว์พวกอะไรที่มันอยู่ตามดินนะครับเนี่ยครับก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ทำมาให้ดูนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ จะได้มาทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคนชอบเลี้ยงไก่นะครับชอบเลี้ยงไก่นู่นทางนู้นก็เป็นฝั่งหนูโรงหนูของผมนะครับแต่ก็มีตรงฝั่งทางนี้นะครับก็เป็นคอกผสมอีกคอกหนึ่งตัวนี้ยังไม่ได้เข้าไปถ่ายทำสักทีเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายทำนะครับว่า คอกผสมมันเริ่ม จะผุจะพังแล้วนะครับก็ เนี่ยครับ วันนี้แดดออกนิดนึงนะครับดีนิดหน่อยนะครับไก่ก็พอได้ขนแห้งๆบ้างนะครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับสวัสดีครับ